สรุปแล้ว patch ห้าจุดสอง จะมีอะไรใหม่บ้าง เดี๋ยวเราไปดูกัน มาเริ่มกันด้วยที่ตัวละครใหม่อย่าง Chasca การกด skill ของ Chasca จะทำให้ขึ้นขี่ปืนได้ ซึ่งสามารถบินได้คล้ายๆกับตัวสกาลมุดน่ะ แต่ว่าเร็วกว่านิดนึง แล้วก็จะทำให้การโจมตีปกติเปลี่ยนไปใช้ปืนที่ขี่แทน การยิงปกติเนี่ยก็จะยิงเป็นธาตุลม ซึ่งสามารถกระจายธาตุต่างๆได้ และถ้าหากคุณกดชาร์จยิงเนี่ยก็จะเป็นการเล็ง และก็ชาร์จกระสุนได้เยอะสุดที่ หก นัด ซึ่งถ้าหากในทีมคุณเนี่ยมีเพื่อนที่เป็นธาตุไฟ น้ำ ไฟฟ้า หรือว่าน้ำแข็ง กระสุนบางนัดตอนที่คุณชาร์จโจมตีเนี่ยมันจะมีโอกาสเปลี่ยนเป็นธาตุตามที่ว่ามาถ้าหากมีเพื่อนธาตุนั้นๆอยู่ในทีมเรา ซึ่งตอนที่ยิงเนี่ยมันก็จะยิงกระสุนออกเป็นธาตุนั้นๆเลยที่เปลี่ยนไป ตัวเพื่อนเนี่ยไม่ต้องแปะธาตุเองก็ได้ เจ๊นะแปะเอง นักเลงพอ ตัวท่าไม้ตายก็คล้ายๆกับการกดชาร์จยิงนั่นแหละครับ ยิงไปก่อนหนึ่งนัด แล้วจากนั้นก็จะมีกระสุนแตกออกมาอีกหกนัด ซึ่งไอ้หกนัดนี้เนี่ยตอนแตกออกมามันก็มีโอกาสเปลี่ยนไปตามธาตุของเพื่อนในทีมนะก็เป็นตัว ดี พี เอส ลมจ๋าๆเลยละ คล้ายๆกับสกาลมุดอะไรอย่างนั้นนะตัวละครสี่ดาวที่มาใน patch นี้อีกตัวหนึ่งอย่าง Ororon ไอ้หนุ่มร้านยายที่แค่เลี้ยงเพลี้ยแล้วก็ปลูกผักไปวันๆ Ororon เนี่ยจะต่างจากชาวบ้านคนอื่นๆชาวนัดลานที่คนอื่นเขาเก็บวิญญาณราตรีเองได้เนี่ยแต่ว่าไอ้หนุ่มนี่เนี่ยต้องให้เพื่อนมาช่วยเก็บให้ไม่ว่าจะเป็นการที่เพื่อนทำวิญญาณราตรีปะทุใช้ธาตุน้ำหรือว่าไฟฟ้าโจมตีใส่มอนทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือจะเป็นเพื่อนที่อยู่ในโหมดวิญญาณราตรียืนตีมอนทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาเนี่ยจะทำให้ Ororon ได้รับค่าวิญญาณราตรีมาซึ่งตอนที่ Ororon เข้าโหมดวิญญาณราตรีเนี่ยมันจะมีฟ้าผ่าแถมเป็นระยะระยะซึ่งตัวฟ้าผ่านี้เนี่ยสามารถติดได้แม้ Ororon จะไม่ได้อยู่ในสนามก็ตามคือขอแค่มันเต็มมันก็มีฟ้าผ่าแถมให้เลยอะการกด skill แล้วจะทำให้ Ororon บินขึ้นได้นิดนึงเหมือนกระโดด double jump อะไรอย่างนั้นน่ะตัวท่าไม้ตายก็สร้างวงไฟฟ้าแล้วก็ล่อมอนเข้ามาตรงกลางวงทำ damage ไฟฟ้าใส่เรื่อยๆก็เป็นตัวที่น่าจะออกแบบมาให้เล่นกับทีมชาร์จไฟฟ้านั่นแหละซึ่งก็ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปรับปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือเปล่านะไว้เราดูแล้วกันนะใน patch นี้มีการเพิ่ม map ใหม่เข้ามาของเผ่าวงปีกบุผาและเผ่าเจ้าลมราตรีซึ่งทั้งสองเผ่าเนี่ยก็ต้องมีโซเดียมประจำเผ่าอย่างแน่นอนของวงปีกบุผาเนี่ยก็จะเป็นนกที่บินได้ก็แค่นั้นนะคุณจะให้นกทำอะไรอะและของเผ่าเจ้าลมราตรีก็จะเป็นคล้ายๆกับนกฮูกซึ่งจะมีความสามารถในการกระโดดสองทีแบบเท่ๆคล้ายๆกับ Ororon นั่นแหละแล้วก็สามารถดูภาพตามฝาผนังเพื่อจะเอาของหรือว่าใช้แก้ปริศนาต่างๆตามใน map ก็ได้ซึ่งตัว map ใหม่เนี่ยก็ยังมีอีก map ที่อยู่ข้างๆวงปีกบุผาอยู่ชื่อว่าออกคานนัดลานเป็นเมืองเก่าที่มีมังกรเฝ้าแล้วก็รอให้เราเข้าไปสำรวจซึ่งแน่นอนว่า map ใหม่มาก็ยังมีอีเวนต์สำรวจ map แจกเพิ่มอีกสี่ร้อยเพชรเช่นเดิมตัวกิจกรรมนี้เนี่ยก็อยู่ถึง patch ห้าจุดสาม เลยนะเขามีเวลาให้เยอะนะคุณจะได้ไม่ต้องรีบสำรวจขนาดนั้นเนื้อเรื่องที่มาใน patch ห้าจุดสอง นี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องหลัก quest เทพเจ้าบทสลับฉากจะมาบอกเล่าเรื่องราวในการฟื้นฟูสิ่งต่างๆหลังสงครามทั้งผู้คนจิตใจบ้านเรือนและอื่นๆแน่นอนว่ากัปตันยังอยู่กับเราซึ่งเฮียแกเนี่ยก็จะมาบอกเล่าความลับบางอย่างให้เราฟังนั่นแหละเพื่อจะได้รอปูไป patch ห้าจุดสามนะมี quest ประจำเผ่าวงปีกบุปผาเข้ามาซึ่งก็จะเล่าเกี่ยวกับตัวเผ่าแล้วก็เล่าเกี่ยวกับตัวละคร Chasca เองให้เราได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นเผ่าเจ้าลมราตรีเองก็มี quest โลกเข้ามาเหมือนกันเป็นบทหนึ่งและบทสองซึ่งอันนี้น่าจะเป็น quest โลกแบบยาวนะเพราะว่ามันมีหลายบทนะน่าจะคล้ายๆกับนาเซเซนคุดหรืออารานาลาอะไรอย่างนั้นนะใน map ออกคานัตลานก็ยังมี quest ต่อของน้องเทเบลิซอรัสด้วยเราอาจจะได้รู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับไอ้หนูตัวเล็กนี้ว่ามันเป็นมายังไงทำไมถึงได้ มีพลังมากมายมากกว่าตัวอื่น patch นี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า quest โลกเยอะมากๆ ส่วนจะสนุกไหม ไว้รอ quest มาค่อยว่ากันแล้วกันนะ ใน map ออกคานัทลานยังไม่หมดแค่นั้น ยังมีบอสของอัพตัวละครใหม่ ซึ่งตัวบอสนี้เนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นบอสตัวอื่นๆได้ เราจะต้องใช้ท่าตีเกราะมัน หรือว่าใช้ตัวละครที่มีวิญญาณราตรีตีเกราะมัน เพื่อทำให้มันล้มลง จากนั้นเราค่อยกระทืบมันอีกทีหนึ่งนะ ซึ่งก็ไม่น่าจะมีอะไรสำคัญนะข้ามไป ของสำคัญมากๆ ทุกๆ live patch นั่นก็คือตู้กาชา ครึ่งแรกจะเป็น Chasca และการ rerun กลับมาของลินเน่ ซึ่ง Ororon ก็อยู่ในตู้นี้ด้วยนะครับ ส่วนตู้ครึ่งหลังก็จะเป็นจงหลีกับพี่นิว ในตู้อาวุธเนี่ยจะมีสี่ดาวเข้ามาใหม่อีก สอง อัน จะเป็นธนูกับสื่อเวท ก็ไม่รู้นะว่ามันจะดีขนาดไหนนะเห็นตัวละครไปแล้วอยากเปิดตัวไหนก็ตามเนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจและก็เตรียมเพชรไว้ดีๆนะจ๊ะ แต่ว่าถ้าใครจะเติมเพชรเนี่ยแน่นอนว่าก็ต้องเติมที่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็กที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกซื้ออีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ในส่วนของอีเวนต์หลักจะมากันที่เผ่าเจ้าลมราตรีช่วยยายหลาน Ororon ฮิลาริในการสืบหาความจริงของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเผ่าน่ะคือเขาน่าจะเล่นมนต์ของขลังแล้วก็เกิดเหตุอะไรขึ้นนั่นแหละไว้รออีเวนต์มาก็เดี๋ยวได้รู้กันเองนะในอีเวนต์ก็มีการแจกดาบสี่ดาวฟรีอีกด้วยซึ่งแน่นอนมีอีเวนต์ก็ต้องมีมินิเกม ตัวมินิเกมเนี่ยก็คล้ายๆกับที่ผ่านมานั่นแหละ อันนึงก็ไล่ตอนเจ้าก่อนเข้าประตูมี mechanic เพิ่มเติมอีกนิดๆหน่อยๆ มีการตีมอนตามเงื่อนไขแล้วก็จะมี buff ด่านให้นิดๆหน่อยๆ ก็คล้ายๆกับอันเดิมๆที่ผ่านๆมานะอันสุดท้ายก็จะเป็นการเรียงรูปให้ถูกต้อง ดูรูปดีๆนะ อันไหนอยู่บนอันไหนอยู่ล่างนะ เรียงดีๆนะ ในส่วนกิจกรรมย่อยๆเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมมินิเกมที่ให้เราทำตามความสามารถของตัวละครนั้นๆน่ะ กิจกรรมเลือกโปเกมอนให้มันสู้กัน ซึ่งก็มีการแพ้ทางชนะทางคล้ายๆกับ ซึ่งก็คล้ายๆกับกิจโปเกมอนที่เราเล่นๆมานั่นแหละ แค่รูปแบบมันอาจจะต่างไปจากเดิมนิดหน่อย มีกิจกรรมเกี่ยวกับเกมการ์ดซึ่งก็ให้เราเลือก buff แล้วก็ซัดกัน แต่ว่ามันบังคับ auto นะจ๊ะ ดีมากๆเลยสำหรับคนที่เล่นไม่เป็นหรือว่าคนที่ขี้เกียจเล่นน่ะโคตรชอบเลยอย่างผมเนี่ยผมคนนึงนะไม่เล่นนะการ์ดเนี่ยซึ่งแต่ผมจะพูดอย่างนั้นแต่แน่นอนว่า patch ใหม่เขาก็มีการ์ดใหม่อัพเข้ามาอีกแล้ว มีกิจกรรมตามล่าเหล่าหาสัตว์น้อยใหญ่ที่อยู่ตาม map ก็คล้ายๆกับอันเดิมเลยแหละครับไม่ได้ต่างอะไรเยอะปิดท้ายด้วยกิจกรรม Leyline Overflow ให้มาฟาร์มของก่อนจบ patch ในส่วนการอัปเดตคุณภาพชีวิตเนี่ยก็จะมีการปรับลงละครในจินตนาการ ให้เราไม่ต้องเด้งออกมาที่โต๊ะแล้วตอนที่เราผ่านด่านนะเราสามารถกดต่อไปได้เลย สามารถดูได้ว่าเพื่อนเราอยากได้ตัวไหน เราจะได้ตั้งตัวละครนั้นๆให้เพื่อนยืมได้นะมีการปรับตอนเลือกตัวก็มีปุ่มแยกธาตุแยกตำแหน่งว่าใครเป็นธาตุไหนตำแหน่งอะไร ให้เราหาตัวละครได้ง่ายขึ้น ปรับข้อมูลตรงบอสให้เราดูได้ง่ายขึ้นว่าบอสมันแพ้ทางอะไร เราจะได้ต่อกรกับมันได้ง่ายขึ้นนะมีการปรับปรุงเรื่อง artifact สามารถกดเรียง artifact ตามระยะเวลาที่เราได้รับ ซึ่งจะเรียงจากล่าสุดไปยังเก่าสุด เพิ่มฟังก์ชันการล็อก artifact ว่าถ้าหากเราได้ของแบบนี้มาเนี่ยเกมมันก็จะล็อก auto ให้เอง ซึ่งเราจะกดแบบ auto ไปเลยที่เกมมัน setting มาให้ หรือว่าเราจะเลือกเองว่าเราอยากล็อกออฟแบบไหน คุณก็สามารถกดเลือกเองได้หมดเลยนะ หน้าการตั้งค่าการล็อก artifact เนี่ยก็จะมีทั้งในกระเป๋าเรา หน้า dungeon หรือว่าใน dungeon ตอนที่เรากดรับ artifact นะ และก็มีการเพิ่มการกดดาว artifact ที่เพิ่มมาทำไมก็ไม่รู้อ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจ ใครรู้เหตุผลที่มันมีการกดดาวบ้างอ่ะ บอกผมทีดิ มีการปรับแอนิเมชันตอน craft ของที่โต๊ะ สร้างของที่โรงตีเหล็ก การทำกับ หรือว่าการสร้างเฟอร์นิเจอร์ให้แอนิเมชันมันสั้นลงนะ ช่วยประหยัดเวลาชีวิตได้เยอะเลยนะสำหรับใครที่ craft ของบ่อยๆ ภายในกาน้ำชาเนี่ยเราก็สามารถซื้อไม้ได้แล้ว และเขาก็ยังลด cooldown ของตีไม้ให้มันสั้นลงอีกสำหรับใครที่เป็นสายแต่งบ้านเนี่ยผมว่าน่าจะชอบนะ มีการปรับเข็มทิศให้เราสามารถหาซีรีส์แล้วก็เสาแดงตาม map ได้ แล้วก็ปรับเข็มทิศให้มันสามารถเปลี่ยนไปตาม map ที่เราอยู่ รวมไปถึงของที่เราใช้หาก้อนคูลัสต่างๆด้วยนะ เวลาเราอยู่เมืองไหนเราก็สามารถกดเปลี่ยนเป็นเมืองนั้นได้เลยนะ ไม่ต้องเข้ากระเป๋าสลับ เอ้ยเราอยู่นัดลานเราใส่ของนอนสแตทอยู่เราจะต้องสลับออกสลับเข้าไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องคุณสามารถกดได้ที่หน้าจอเลยนะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยการบอกว่าเราเล่น Genshin ใน Xbox ได้แล้วนะ ทั้งซีรีส์ X และซีรีส์ S นะเดี๋ยวคุณจะใช้ Xbox Game Pass ก็ได้เหมือนกันนะซึ่งถ้าคุณล็อกอินใน Xbox เนี่ยคุณก็จะได้ปีกใหม่ด้วย ซึ่งก็น่าจะเป็นปีกพิเศษคล้ายๆกับตอนที่คุณล็อกอินเข้า PlayStation นั่นแหละ หมดแล้วกับ Live Patch ห้าจุดสอง เป็น patch ที่ดูไม่ได้เยอะอะไร แต่ที่เยอะจริงๆนะคือ เควส โลกเยอะมากๆเลยนะ ใครรอเปิดตัวละครไหนก็เตรียมเพชรไว้ให้ดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้ไปละบ๊ายบายกดไลค์กด sub ด้วย